โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นปืนตามใจฉันนะฮะทุกคน อันดับแรกเลยก็ต้องเริ่มที่ฟอเลยฮะทุกคนปืนนี้ขาดไม่ได้ครับปืนที่เราโปรดปรานนะฮะทุกคน Apple Mint ร้านเติมเกม Arena Breakout บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้ Use ID ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโปรดสอบถามก่อนทุกครั้งและยังไม่ได้มีเพียงแค่เกม Arena Breakout ยังมีเกม PUBG RV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายให้เลือกกันบริการเติมเกมสุดคุ้มชำระเงินง่ายไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet และช่องทางอื่นๆอีกมากมายหรือจะกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้สำหรับใครที่สนใจก็มาจัดกันได้เลย ตอนนี้น้ำตาผมมันจะไหลว่ะทุกคนไอ้เหี้ยซึ้งจัดเลยอ่ะทุกคนดูไหม เพื่อนร่วมทีมเราสไนยกตี้เลยอ่ะทุกคนแม่ แต่ละคน S J A X กันหมดเลย รออะไรอ่ะ มีฟอโดดมาอยู่คนเดียว <laughs> น่ารักที่สุด <laughs> 1 นาทีมีอ่ะทุกคน เปิดแล้วครับผม เอาดิมึง AX อะ AX SJ อะทีมกูอะมาดิใส่ cover อะ3ตัวอะเอามา ไหวก็มาแค่นั้นแหละเองไหวเองก็มาน้องชาย อันนี้คนหรือบอทโอเคบอท เดี๋ยวผมจะพักเมื่อยตรงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เช็คกระสุนอะไรให้เรียบร้อยกัน น่าจะมีตัวตายนะครับเพื่อนน่าจะแบบล็อกตายอยู่อะผมคิดว่า เดินเข้าคือมีตายอะทางเนี่ยถ้าไม่สโมกอะคือมีตายแน่ๆอะผมบอกเลย ปล่อยบอทเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ย บอทอย่าหันมาทางนี้ดิเดี๋ยวมันรู้ เอเจยิง โอ้โหมันปิดประตูไปแล้วลูกพี่ ทำไมลูกพี่ไม่มายิงกัน เศร้านะนี่ เอาเปิดไอเชี่ยเอเจตัวนี้มันห้าวด้วยว่ะ ไอตัวนี้มันดุอ่ะมันไปแล้วว่ะ เอาดิ เอาดิสวย เอาสวย เอาดิแบบนี้ก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อยค่ะทุกคน อุ่นใจขึ้นมาหน่อยแม่เซตใหญ่เซตโตอร่อยอะทุกคน โดนผมไงเซตใหญ่เซตโตว่ะโดนผมไง บอทน่าจะมาโถมเรานะครับตอนนี้ ฝั่งนู้นก็มีนะครับทุกคน เราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะที่จริงเราควรลงล่างแล้วนะ เอาเกาะผมไปเล่นไหมเพื่อนร่วมทีมอะ เปลี่ยนจากเกาะ3ไปใส่เป็นเกาะ5ไป เอาไปเล่นเอาไปให้แตกเลยแล้วกัน <laughs> เอ็งอย่าติดกันสิ เดี๋ยวลงด้านล่างหน่อย น่าจะยังไม่มีตัวเข้ามานะครับทุกคน เฮ้ยพี่บอท BS ด้วยอะทุกคนกระสุนตันแม่พ่อหนุ่มคนนี้ แต่เสียดายที่มันต้องมาจบที่ผมไง โอเคกล้องนึกว่าไนท์ปะโถ ไอเราก็หวังสูงซะด้วยสิ ฉันกดออกแล้วนะโอ้โหเพื่อนจะออกแล้วไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราไปออกก็ได้ครับไป reset ก็ได้ไม่เป็นไร คือผมหนี sniper หนึ่งนัดมาเจอ sniper คออ่ะทุกคนโอ้โหระบบสุ่มแถมมากัน2คนแต่ว่า M11 น่าจะได้อยู่แล้วทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแบบเป็นสาย sniper หรือเปล่าไง สงสัยเขาจะกลัวเราไม่อิ่มนะฮะทุกคนก็เลยให้มากัน2คนแม่ <laughs> โอเคน่าจะได้อยู่ค่ะทุกคนน่าจะได้อยู่ ตรงช่วงนี้มีเสียง น็อกครับทุกคน ตายหนึ่ง 1 นาที 40เปิดครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะ reset ตรงช่วงนี้ก่อนละกันนะคะทุกคน ไอ้ศพนี้ผมน่าจะไม่ได้ไปเก็บนะทุกคนศพนี้น่าจะไม่ได้เก็บ น่าจะต้องปล่อยอ่ะ มันไกลเกินนะทุกคน เพื่อนสับ1 นาทีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางนะครับทุกคนเราอยู่กัน2คนเดี๋ยวมันจะโดมโถมได้นะ เพื่อนเราไม่มาวะแต่ว่าเหมือน1 นาที 40เปิดผมไม่รู้ว่าทางไกลหรือตรงกลางนะ คิดว่าน่าจะทางไกลว่ะทุกคน ถ้าตรงกลางเขาน่าจะเคลียร์บอทเคลียร์อะไรแล้วแหละ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะฟาร์มตรงช่วงนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ UC MPX เท่าไหร่อ่ะ 9,000 เลยเหรอสวย แต่เหมือนว่าเพื่อนจะเข้าได้แล้วว่ะไอ้เหี้ยผมเข้าไม่ได้ว่ะ นอยว่ะทุกคนน่าจะต้องเปิดตรงเนี้ย น่าจะไปได้อยู่นะ เฮ้ยแต่ว่าเขาเปิดแล้วว่ะ เฮ้ยมีคนยิงมา ล่วงเซต6เซต6มาทุกคน โอ้โหเจริญเจริญเจริญ เพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ โหมาเจอบอทบอท โอเคครับทุกคนครั้งนี้เรามาอยู่กับ AR57 นะฮะทุกคน จริงๆผมไปเดินมาแล้วแหละตาหนึ่งทุกคนพื้นไล่แต่ผมเจอแต่เซตเล็กอะยิงไป 3-4 ตัวมีแต่เซตเล็กทั้งนั้นเลยผมก็เลยไม่เอาละกันค่ะทุกคนมาลุยคลังแสงกันดีกว่าเผื่อเจอแบบเซตใหญ่ๆ เหตุผลที่ผมเล่นปืนนี้เพราะว่าปืนนี้ซีซั่นหน้ามันจะโดน nerf นะครับทุกคนผมเห็นจาก TikTok นะไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าก็คือปืนนี้อัตราการลั่นมันอยู่ที่900มันจะลดเหลือ850ครับทุกคนผมก็เลยแบบจับมาเล่นสักหน่อยละกันฮะทุกคน โอเคตรงช่วงนี้น่าจะไม่มี1นาที40เปิดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะฟาร์มแถวนี้ก่อนละกัน เหมือนว่าเพื่อนเราจะไหลไปทางลงนาเลยนะคะทุกคน คือตอนนี้ก็อยู่ตรงช่วงนี้มาสักพักไม่ค่อยมีอะไรเลยเบอร์4ไปล้มครั้งหนึ่งอะทุกคน ผมก็ได้ไปชุบเขามานะไม่รู้ว่าเขาโดนตรงช่วงไหนยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะดันลงนาก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนมาทางลงนากันหมดอย่างเงี้ย โอเคบอทตายตรงช่วงนี้ เบอร์3อยู่ช่วงนี้ โดนนั่นน่ะ ตายหนึ่ง น็อก ตรงช่วงนี้มันยิงตายไปเปล่าวะ ผมเดินมาเช็คช่วงนี้ก่อน โอเคตรงช่วงนี้เพื่อนยิงตายไหม เบอร์3เดินเข้าไปแล้วครับ พ่อหนุ่มคนนี้มันไม่กลัวตายเลยเหรอวะ โอเคหมดค่ะทุกคน1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว ด้านนอกน่าจะไม่มีแล้วแหละทุกคน โอเคครับทุกคนของที่ผมได้มาก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเค เออเหอะกระสุน เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะมีตัวมาระเบิดเราหรือเปล่า ตรงช่วงด้านในมีนะคะทุกคนเขาอาจจะมาเอาเราก็ได้นะจริงๆอะ ผมว่ามีสิทธิ์นะคะทุกคนเพราะว่าด้านในมันออกไปแล้วนะตะกี้มันน่าจะไปยัดกันหรือเปล่า จะโดนมั่วของมาวะเนี่ยไม่น่าโดนหรอกเนาะ เดี๋ยวเก็บไอ้นี่มาก่อนแล้วกันฟออ้าวอ๋อผมเก็บมาแล้วเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันครับเขาน่าจะมาไม่ทันหรอก ถ้ามาก็ตายอ่ะแค่นั้นแหละอ๋อเราเหรอมันค่ะทุกคนไม่ใช่เราสิ <laughs> อิ่มกันทุกคนเลยนี่หว่า เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ AEK สักหน่อยละกันค่ะทุกคนคือตอนนี้ผมเอากระเป๋าใหญ่มาด้วยนะครับว่าจะเข้าไปเล่นด้านในแล้วแหละเอาแบบให้อิ่มแป้นกันเลยนะครับ AEK กระบอกนี้จะทำให้ผมรวยได้หรือเปล่า <laughs> ปืนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานเลยทุกคนผมรู้สึกว่าผมจับปืนนี้ทีไรคือแบบตายทุกทีเลยไม่รู้ทำไม <laughs> ไอ้ปืนมันก็ดีนะมันก็ลั่นไวกระสุนมันก็แรงแต่ไม่รู้อ่ะทุกคนจับทีไรแม่งตายตลอดเลยอ่ะไอ้ปืนเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเราไม่มีโชคกับมันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ว่าตรงโรงพยาบาลหนามมีคนนะตอนนี้ ประตูยังไม่มีใครเปิดเลยครับเบอร์4มาร์กแล้ว เพื่อนเราไม่มีใครมาเรดาร์กันเลยวะ แม่รู้สึกเหงาเลยทีนี้ เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันที่เดิมแล้วกันนะคะทุกคน ไม่มีเพื่อนเราก็รอดูจังหวะเพื่อนร่วมทีมสักนิดนึงยังไงประตูมันก็ยังไม่มีใครเปิดอยู่ละ เอาอีกแล้วหรอลงนาอีกแล้วหรอครั้งนี้ไม่มีคนเปิดเลยว่ะทุกคนมันพากันไปลงนาอีกแล้วอ่ะ <laughs> เอาไงดีวะถ้าผมจะไปเข้าด้านในก็มีผมอยู่คนเดียว เดี๋ยวผมลองไปเปิดประตูหนึ่งดูก่อนละกันค่ะทุกคน แม่ไม่มีใครสับสวงสวิกเลย อุ้ยเชี่ยตกใจ ไม่มีใครเข้าข้างในคลังแสงว้าวเออดิ มาเข้าข้างในมา หาลุ้นทรงลุมเซฟลุมของแดงดีกว่าทุกคน เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเองถ้าเกิดไม่มีใครเข้าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอประตูเปิดกันก่อนละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะฟาร์มช่วงนี้ชิวๆเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ฟาร์มตลอดเลยทุกคนบอก โอเคเกลือทั้งนั้นเลยเพื่อนร่วมทีมเรามารวมกันตรงนี้แล้วครับทุกคน ด้านในไม่มีบอทด้วยน่าจะฟาร์มสบายเลยเอาจริง45วิ ทีงี้มาเข้ากันตอนแรกไม่เปิดไม่มาเข้า <laughs> โอเคแต่ก็ดีครับทุกคนเพื่อนเข้าด้านในก็ดีก็ดี35เออก็อยู่กันตรงเนี้ยไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง เบอร์4อะไรนี้ เอ๊ะ มันเอียงคออะไรคอเป็นตะคริวเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปเอาการ์ดฟ้ากันเลยนะครับตอนนี้ความหิวเซฟนะครับ4คนนี้ใครจะได้ โอ้โหแต่ผมว่าผมน่าจะไม่ได้เลยวะผมลังท้ายเลยอะตอนเนี้ย <laughs> ดูทุกคนดิยืนออกันหมดเลย โอ้โหไม่ถือปืนกันเลยนะเฮ้ย เปิดแล้วทุกคนได้ชนแล้วได้ชนแล้ว อุ้ยบอท IDK ครับตรงนี้ อย่าลืมนะของเรา ไว้มาเอา ใครเล่นตั้มๆวะ เปิดการ์ดฟ้าก่อนละกัน โอ้โหเกลือ ไม่น่าเปิดเลยเรา มันจะมีศัตรูเข้ามาแล้วใช่ไหม ยังดิ มันเพิ่งกดเปิดไปเอง จริงๆควรเคลียร์บอทนะครับตอนนี้ถ้าเกิดแบบเรามากันเป็นทีมมาช่วยกันเคลียร์บอทไปก่อน เราจะได้แบบรับเขาได้ง่ายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเคลียร์บอทตรงช่วงนี้แล้วกันเดี๋ยวรอรับเขาเลย โอ้โหตั้มๆนะ ตาย <laughs> ตั้มๆไม่รอดครับแบบนี้ตั้มๆไม่รอด เอ๊ะ มีตัวเหรอไม่มีแล้วนี่ อาจจะมีอีกครับทุกคนอาจจะมีอีก เพื่อนฟาร์มตั้มๆมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นมาลุ้น safe หน่อยแล้วกัน ตรงช่วงนี้น่าจะไม่มีใครเปิด ของดงของแดงออกมาหน่อยเถอะวะ มาสักอันดิ อ้าว รู้สึกเศร้าเลย ไม่มีเลยอะทุกคนแม่ เฮ้ย แต่ว่ามี Head Flow อยู่ โอเค เราได้ Head Flow มาอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมเรายังไม่มีใครเปิดนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วกัน โอเค เพื่อนเปิดแล้วทุกคน ตานี้ได้ฟาร์มฟรีว่ะ ต้องมารอลุ้นอีกทีว่าจะมีคนมายัดเราหรือเปล่านะครับตอนนี้ คือมันเงียบจัดมันก็จะเงาๆหน่อยอะทุกคนคลังแสงเวลาแบบไม่มีใครเข้ามาด้านในอะถ้าเกิดเราเล่นด้านในนะ มันก็จะดีประมาณนี้แหละทุกคนแบบได้ฟาร์มฟรีอะไรเงี้ย แต่ว่าตรงกลางเหมือนจะมานั่นน่ะ ตะกี้มีเสียงยิงตรงกลางครับเขาน่าจะมาเปิดสวิตช์ออกหรือเปล่า
Enemy detected.
แม่ ยังจะมีตัวมาเอาเราเนาะทุกคนว่าไงวะ ตัวเดียวด้วยครับ แม่ ขยันจริงๆไอ้พวกนี้ แต่ว่าเพื่อนผมไปรับแล้วอ่ะ เบอร์2ขึ้นไปรับแล้ว เดี๋ยวเราพิมพ์บอกเวลาแล้วกันฮะทุกคน มาละมาละ <laughs> สองทางเลย มึงจะมาทางไหนน้อง เฮ้ย อะไรอ่ะน้องทำไมทำงี้อ่ะ ชิบหายแล้วผมออกไม่ทันคนเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมเพื่อนทำหนีวะเนี่ย <laughs> เพื่อนระเบิดติดค่ะทุกคน โอเคตายอะทุกคน ขอโทษนะพี่ชาย <laughs> ไอ้เหี้ยปาระเบิดมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเขาก็รู้จักขอโทษค่ะทุกคนตายห่าไปแล้วไอ้ตัวนี้ แม่ คนจีนด้วยเอาสุดด้วยนะเนี่ย ชิบหายแล้วตอนนี้ผมต้องไปออกด้านนอกนะคะทุกคน ด้านนอกยังมีเสียงอยู่เลยนะ เขาถอดกระเป๋ามาเอาเปล่าวะเนี่ย ตะกี้ถ้าเกิดผมไม่วิ่งออกผมกลัวผมตายไงครับทุกคนมันระเบิดลงตรงเราเลยอะ <laughs> เศร้าใจ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องรอเวลานะคะทุกคนรอตรงกลางเขามากดดีกว่า เราจะไม่เดินไปเปิดเองนะครับปล่อยให้เขามาแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราเดินไปกดเองมันจะแบบตะบะหงนะทุกคน มันจะตายเอาไม่ใช่อะไร <laughs> เดี๋ยวมันจะเปิดประตูไม่ทันแล้วนะคะทุกคนหิวน้ำด้วย ไม่น่ามานะ ผมเบิ่มหยุดไปก่อน อ๋อ ถ้าเกิดไม่ติดว่าผมหิวน้ำนะ เอ้าผมลืมเอา M4 ไอเวนเอ้ยลืมเอา M4 มาทุกคน <laughs> โอ้โห drop ทิ้งไว้กลับไปน่าจะไม่ทันนะทุกคน โอเคตายครับผม ไม่เป็นไรเราไม่ได้ M4 แต่ว่าเราได้ปืนมันอยู่ครับ โอ้โหปืน โอ้โหไม่มีอะไรเลย <laughs> ถึงว่าอะไรมันไม่ออกมาทุกคน62ด้วย62ปะเนี่ย อ๋อ62เป็นปืนที่มันเอามานี่ว่าผมนึกว่าปืนบอท ตัวเดียวเหรอวะ ฟังจากตอนนั้นมันไม่ใช่ตัวเดียวนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกกันเลยแล้วกัน <laughs> แต่เสียดาย M4 อยู่นะแต่งเต็มเลยอย่าลืมหยิบมาปะโถเอ้ยไม่เป็นไรทุกคน ครั้งนี้ก็ออกมาที่ 400,000 นะทุกคนถ้าเกิดเราได้ M4 มามันน่าจะประมาณ 500,000 แล้วครับ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมพักคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันครับทุกคนผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับผม กว่าจะจบแต่ละตานี่จะได้ออกดีๆก็ไม่ได้ออกเลยนะตะกี้ <laughs> โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าละกันครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ